นักข่าวไปสอบถามท่าทีของสวบางส่วน อย่างเช่นคุณเจเด็จอินสว่างสมาชิกวุฒิสภา นักข่าวไปถามว่าตอนนี้ ก้าวไกลนะ เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแล้วก็คงจะเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยเป็นนายกนะ แล้วก่อนหน้านี้มีการประกาศนโยบาย ว่าจะทำก็คือแก้112คุณเจเด็จอินสว่างนี่บอกเลยฮะว่า ไม่เลือกถ้ามีเรื่องแก้112 นะเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบ
ค่ะ
กับสถาบันพระมหากษัตริย์นะ เป็นจุดเริ่มต้นของการจะด้อยค่าสถาบันเรารับไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่มีนโยบายแก้112ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง นะนี่ฮะ ใช้คำสับสนอยู่ตลอดปฏิรูปล้มล้างนะบางทีก็ว่าจะเลิกนะ ทั้งที่สถาบันไม่มาเกี่ยวอะไรคุณเลยแล้วคุณจะมาแก้มาตรา112นะ เพราะต้องการจะเปิดทางให้มีการด้อยค่าสถาบันใช่ไหม แล้วยังพูดถึง คลิปที่คนขับวินมอเตอร์ไซค์ไปถามผู้ พรรค นักการเมืองพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะฮะ นี่ ขนาดวินมอเตอร์ไซค์เขายังถามเลย นะว่าเขาบอกว่า3ตลอดอายุเข้ามาเนี่ยสถาบันไม่เคยมาทำอะไรเลยไม่เคยมาทำร้ายอ่ะ มีแต่ทำประโยชน์ให้อ่ะ
ค่ะ
นะ แล้วพวกคุณเนี่ยจะมาแก้112นะอันนั้นชาวบ้านพูดนะ คุณจเด็จเนี่ยยกคำกล่าวของท่านอาจารย์พุทธภาพที่นี่คุณ ณัชชาเนี่ยแล้วก็มีคุณธนาธรด้วยคลิปนี้นะนี่ท่านสวดูด้วยนะเนี่ยนะ ท่านสวจเด็จเนี่ยบอกว่าท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุเคยกล่าวไว้ ประชาธิปไตย ประโยชน์นะของคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสำคัญ นะ ไม่ใช่ถือเอาคนส่วนใหญ่เป็นสำคัญต้องเอาประโยชน์ของประเทศชาตินะนี่หลักประชาธิปไตย ส่วนคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะสวอีกท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ยต้องรอก่อนสุดท้ายเสียงสสที่บอกว่า309เนี่ยกกตยังไม่รับรองเลย ต้องรอให้กกตรับรองก่อน แล้วมาดูว่าเอาท่าทีนโยบายคุณเป็นยังไงทีนี้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพิจารณากันอันนี้คุณเสรีสุวรรณภานนท์ แล้วก็อีกคนหนึ่งคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะฮะสวอีกท่านหนึ่งนะครับ บอกเลยว่า นะที่จะไปรวบรวมเสียงมานะตอนนี้อ้างว่าได้309แล้วเนี่ยถึงขั้นเลือกนายกเนี่ยสวก็รวบรวมมติด้วยสวก็ต้องพิจารณาคุณสมบัติ จะเสนอใครมาเป็นแคนดิเดตนายกไม่ว่าเสนอใครมาก็ต้องเลือกไปเลยเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยสวจะมีไว้ทำไมสวต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติ แล้วสวเนี่ยยืนยันว่าคนจะเป็นนายกคุณสมบัติเบื้องต้นต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้ามีคุณสมบัติตรงนี้ผ่าน นะแล้วก็ไปดูนโยบายนะเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลจะเสนอใครมาเสนอได้ แต่สวก็จะพิจารณาคุณสมบัติที่เหมาะสมนะ
ค่ะ
อันนี้คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอน นะสมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งครับ วันนี้ก็พูดถึงจุดยืนของสว ว่าอย่าหวังพึ่งเสียงสวนะบอกว่าไปหามา 309แล้วที่เหลือจะมาเอาเสียงสวอย่างนี้ไม่ใช่ นะต้องไปเอาสสเนี่ยไปรวบรวมมา ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะได้มาสินะ ไม่ใช่จะมาหวังพึ่งสวอย่างเดียวนะ เพราะว่าสวก็มีสิทธิ์งดออกเสียงก็ได้
ค่ะ
สวเนี่ยอาจจะไม่ค้านนะแต่สวอาจจะงดออกเสียงก็ได้ เมื่อเห็นว่าเป็นบุคคลที่สวเนี่ยไม่เห็นด้วยอ่ะ ไม่ค้านเสียงประชาชนนะแต่งดออกเสียงอ่ะ
ค่ะ
คุณก็จะได้ไม่ถึง376นะอันนี้ท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภา อาจารย์วันชัยสอนสิริสวอีกท่านหนึ่งนะอาจารย์วันชัยบอกว่าเคารพเสียงประชาชนนะฮะ เคารพว่าพรรคที่มีคะแนนอันดับหนึ่งเนี่ยต้องได้ประสานรวมเสียงข้างมากให้ได้นะแต่ก็ไม่ต้องมาพึ่งสวนะเพราะสวเองก็ต้องพิจารณา นะต้องพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมนะต้องยึดหลักการเลือกนายกรัฐมนตรีนะ เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมีที่มาจากสสเนี่ยมันต้องรวบรวมกันมาเยอะๆนะสวก็จะพิจารณา นะหลักการก็คือคุณรวบรวมคุณประสานเสียงมานะไม่ขัดข้องนำเสนอเข้ามา แต่ดูเรื่องการประสานนโยบายต่างๆนานาว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นสวไม่ใช่ตายางพูดง่ายๆ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์วันชัยสอนสิรินะ นี่ดูสวแต่ละคนนะ250 คนเนี่ยที่มาเนี่ยก็มีทั้งจากกลุ่มสาขาอาชีพนะแล้วก็มีจาก การสรรหานะมีกกต.เลือกมาอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นรายละเอียดที่มาก็จะมีสวอยู่หลายกลุ่มนะไม่ใช่ว่าใครจะไปกดปุ่มสวได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เราเห็นได้ตอนที่มีการโหวตหลายๆครั้งอ่ะสวเองก็ยังเสียงแตก นะ